ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมันไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
ช่วงที่แล้วนะครับเราได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็ลีลาการเต้นนะครับและก็ภาพลักษณ์ที่สดใสกว่าเดิมนะครับหลังจากที่หายไปนานพอสมควรเลยทีเดียวแหละครับสำหรับนักร้องหนุ่มคนนี้จากเวทีการประกวดนะครับครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กชายในวงจ่านกร้องวันนี้กลายมาเป็นตุ้มจ่านกร้องขวัญใจของคนลูกทุ่งและวันนี้เขาอยู่กับเราที่นี่แล้วในรายการข่าวลูกทุ่งครับสวัสดีครับน้องตุ้มครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
โอ้โหต้อังเชิญตัวเป็นๆมากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพลงชุดใหม่เสร็จแล้วเรียบร้อย
บ
เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับต้องถามความเขาเรียกว่า เรื่องของการร้องเนี่ยไม่ต้องถามแหละเพราะว่าอันนี้เซียนสุดๆแต่เรื่องของการเต้นน่ะ
สัมผัสเวทีใหญ่มาแล้ว
ขอถามเรื่องการเต้นก่อนเพราะว่า
การเต้นก็เป็นการบ้านหนัก มากๆเลยครับสำหรับ
หนักใจหนักใจนะ
ใช่ครับ ก็มันต้องเปลี่ยนการโชว์การแสดงของเราอะครับก็คือต้องสู้แล้วก็ เพิ่นได้ครูที่มาสอนด้วยครับให้ช่วยเรื่อง
ครับ
acting เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะปกติชุดก่อนนี้ตุ้ม
อ๋อ
คือนิ่ง
ไม่มีเต้น ขนาดนั้น
นิ่งๆเลย
ๆเด็กยืนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนอยู่จ่านกร้องก็ไม่ต้องเต้นขนาดนี้
ครับผม
นี่คือครั้งแรกเลยทีเดียว
ส่วนมากผมจะถนัดเพลงช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบยืนร้องนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับตอนที่ทางค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์เขากำหนดเพลงมาเลยว่าจะต้องเปิดตัวด้วยเพลงนี้เลยนะมารักกันนะแล้วต้องเต้นด้วยความรู้สึกแรกของตุ้มว่ายังไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกเอาแล้
เอาแล้ว
แล้ว
ว
งานเข้าแล้ว
คืองานหนักสำหรับผมเลยครับ ก็เพลงนี้ เต้นยากอยู่ฮะ ยิ่งท่อนโซโล่ท่อนอะไรเงี้ยคือมีดนตรีแล้วเราไม่ได้ร้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องเต้นแบบออกสเต็ปอะไรเงี้ยครับ คือภาษากายเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
นี่แต่ภาษาใจเราดีเงี้ยเหรอคะ
ภาษาใจเราดีครับ
อะไรอย่างนี้
นะคะ
ครับ
เกาะติดกันนิดหนึ่งเห็นบอกว่าได้รับเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ครับ
ครับ
ของสภาสังคมสงเคราะห์เป็นพรีเซนเตอร์ดอกมะลิวันแม่
ครับก็ ทางผู้ใหญ่ให้โอกาสครับ
ค่ะ
ปีที่3แล้วครับผม
เป็นปีที่3แล้วด้วย
ครับผมที่มีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสภา
ครับ
ค่ะ
สังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า
พรุ่งนี้ยังทันเนาะ
ใช่ครับผมทันแน่นอนครับไปซื้อกราบคุณแม่นะครับมีหลายอย่างมากผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ดอกมะลินะครับที่สภาสังคมสงเคราะห์ ได้ทำมาผลิตมาเพื่อมาจำหน่ายให้กับลูกๆได้ไปกราบคุณแม่ครับซื้อได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศเลย
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
สภาสังคมสงเคราะห์นะครับสี่แยกตึกชัย
ครับ
ค่ะ
นะครับมีอะไรบ้างเห็นบอกว่ามีหลายอย่างคือไม่ได้มีแค่ดอกมะลิแต่ว่า
เขาไปถ่ายโปสเตอร์กันมา
มีประมาณ
มีแบบหลายๆอย่าง
8-9 อย่างครับมีพาน
อ๋อมีพานอ๋อ
พุ่มสวยๆแล้วก็มีพัดมี
อ๋อ
โอ้ดีจังเลย
อะไรเยอะมากเลยครับ
มีหลายรูปแบบ
นะก็เป็นสัญลักษณ์แทนความรู้สึกจากเราที่เราจะแบบว่าไปกราบเท้าคุณแม่
ค่ะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากตุ้มแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ามีอีก2ศิลปินที่อยู่ในสังกัดของชัวร์เหมือนกันที่
ของทางชัวร์
ครับผม
ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้
ครับก็
นั่นก็คือ
มีพี่สาวแย้เจติยาครับแล้วก็มีพี่หนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสินครับ
ครับ อ๋อพูดถึงสาวแย้นี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเชื้อเชิญมาหน่อยเพราะว่าได้รางวัลลูกกตัญญู
มาคู่ด้วยเออ ค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็จะบอกว่าจะมาคู่กับคุณแม่เปิดตัวคุณแม่ในสื่อครั้งแรกในรายการข่าวลูกทุ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ตามครับ
กลับมาที่งานเพลงของน้องตุ้ม
ฮะ
ก่อนหน้านี้เราได้ยินข่าวนะบอกว่าโอ้ครูชนรับตุ้มเป็นศิษย์ก้นกุฏิรุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุด
โอ้นี่จริงไหม
ก็จริงครับผมก็ถือว่าเป็นวาสนาดีของผมเลยนะครับที่แบบว่าได้เป็น ลูกศิษย์คนล่าสุดของครูครับผมเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าชุดอัลบั้มชุดนี้เป็นชุดที่ ครูได้มอบเพลงมาให้ผมร้องด้วย
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าทหารใหม่ไกลแฟนครับ
โอ้โหช่วงนี้ครูชลธีออกมาแนวทหารนะฮะ
เอ
ใช่
นะฮะมีทหารก็มีหัวใจ
ครับ
นี่มีทหารใหม่ไกลแฟน
เออ อืม
นะฮะพอได้เพลงครูชลธีมาหนึ่งละแล้วก็เราได้เป็นลูกศิษย์ครูชลธีถือเป็นถึงศิลปินแห่งชาติด้วยรู้สึกยังไงบ้างในความรู้สึกนี้
รู้สึกเป็นเกียรติด้วยครับสำหรับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เป็นนักร้องแล้วได้ร้องของ เพลงที่ศิลปินแห่งชาติแต่งไว้เป็นครูเพลงเทวดาอะไรอย่างเงี้ยครับคือใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยครับว่าอยากร้องเพลงครูเพราะว่าเพลงครูเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆแล้วก็เป็นเมโลดี้ที่สวยงามมากๆครับ
อืม นะคะแล้วครูมีให้คำแนะนำตรงไหนยังไงเพิ่มเติมไหมครับตุ้ม
ก็มีบอกการร้องบ้างครับผมเพราะว่า
ค่ะ
มี เมโลดี้บางตัวที่ไม่ค่อยถึงอะไรเงี้ยครับครูก็จะแนะนำแล้วก็ให้แบบความชัดเจนหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมเรื่องประโยคคำอะไรเงี้ยครับ
ครับนะฮะพูดถึงเพลงทหารนะครับที่ครูชลธีเคยแต่งแล้วก็ทำให้ นักร้องคนหนึ่งเนี่ยแจ้งเกิด
ค่ะ
เป็นซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นั่นก็คือยอดรักสลักใจเราจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนมีเพลงทหารใหม่ไปกอง
ไปกองโบกมือย่อยๆ
โอ้โหเพลงนี้ดังระดับเงินล้านเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
พอครูแต่งปั๊บยอดรักดังเลย
อมตะ
เออ
ครั้งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ต้องติดตามกับตุ้มจ่านกร้องนะฮะ
อืม ค่ะ
พูดถึงการทำงานในอัลบั้มล่าสุดนี้นอกเหนือจากเพลงช้าเพลงเร็วเพลงใหม่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ พิเศษมากๆในอัลบั้มก็คือเรื่องของมิวสิกวิดีโอ
ครับผม
เห็นบอกว่าจะทำเป็นเส้นเรื่องเป็นว่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยป่ะฮะ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
มีทั้งหมดกี่เส้นเรื่องครับ
ก็มี ทำ3เพลงครับผม
โอ
อ่า
เป็นเส้น้เรื่อง3เพลงเลยนะครับแล้วก็เป็นซิงค์ร้องแล้วก็มีเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณ7เพลง
ค่ะ
โอ้โห
เส้นเรื่องนี้มีเพลงอะไรบ้าง
เส้นเรื่องนี่เพลงรักข้ามคลองครับผมแล้วก็มารักกันนะครับแล้วก็เขา30วันฉัน3ปีครับ
อ๋อ
นะความพิเศษเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เล่นเองด้วยคุณท็อป
โอ้โห
เพลงไหนเพลงไหน
ผมเล่นเองเพลงรักข้ามคลองครับ
รักข้ามคลองเลย
ต้องว่ายน้ำไหม
ไม่ได้ว่ายครับก็มีเล่นน้ำบ้างแล้วก็มี ต้องไปดูสวยมากครับ
สวยมาก
บอกว่าสวยมากไปถ่ายไกลด้วยครับ
นะสุดยอดเลยและเห็นบอกว่ามีนักร้องร่วมค่ายน้องสาวที่เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นกันอย่างนี้คุณท็อป
จิ้นกันไปจิ้นกันมายังไง
ใจแก้วใจแก้วมาเล่น MV ให้เพลงไหน
ครับก็เล่นเพลงทหารใหม่ไกลแฟนครับผม
อ๋อเพลงนี้เลย
ครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะฮะเสียดายอยู่ฮะ
เสียดายด้วยเขาเริ่มเปรยออกมาแล้วว่าเขาเสียดาย
จีบป้าถามจริง
ผมจีบน้องไม่จีบอยู่
ไม่จีบ
เพราะว่าน้องก็ไม่ค่อยคุยผมก็ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่ครับ
สเปคไหม
สเปคป่ะ
สเปคไหมอ่ะ
อย่างเงี้ยสมมติว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะสมมติว่า
ยังไงก็ได้ครับขอให้เป็นคนดีครับ
อย่ามาอย่า
ดูดี
ดำนะจะบอกให้
ดำดำถ้าน้องก็น่ารักดีครับแต่ว่าให้น้องเขามีอนาคตที่ดีดีกว่านะ
อ้าวเราก็แบบใช่ย่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไม่หมดนะคะ
ทำไมฮะ
นะคะเขาบอกว่านางเอกของตุ้มเนี่ยมีเด็ดๆอีกหนึ่งคน
คือ
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนเลยของคุณสมรักคำสิงห์
ครับใช่แล้ว
โอ้ ได้เป็นมาร่วมแสดงมาร่วมเล่นในมิวสิกวิดีโอ
เป็นนางเอกเลยครับผมชื่อน้องเบสครับผม
ค่ะ
ก็ เป็น ใสๆเป็นแนวใสๆคือ MV เพลงนี้คือเป็นแนวแบบนักศึกษาแบบอกหักอะไรเงี้ยครับผม
ชื่อเพลงว่า
เขา30วันฉัน3ปีครับ
เพลงนี้คุณสมชายตรุพิมายแต่งโอ้โหชื่อโดนเลย
นะฮะ ตุ้มคาดหวังยังไงบ้างกับการทำงานกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วก็หายไปนานมากตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกเลยขอเป็นพระเอกหน้าใหม่อะไรเนี่ย
พระเอกหน้าใหม่ในใจเธอ
นานมากเลย
ประมาณ5 ปีนะครับ
จนพี่จะนึกว่าตุ้มเลิกร้องเพลงไปแล้วอ่ะมีข่าวออกมานะหนึ่งค่ายไม่ทำต่อค่ายทิ้ง ขายไม่ได้นู่นนี่เยอะแยะมาสารพัดเลยในช่วง5 ปีอ่ะตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมก็มีงานตลอดครับ คือก็ยังแค่ไม่ได้มีโอกาสมาทำเพลงใหม่แค่นั้นเองครับก็ยังมีทัวร์คอนเสิร์ตทุกปีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่มันก็ทิ้งห่างต้อง5 ปีนะ
โอ้แล้วแบบ
ใช่ครับ
แล้วแบบคนถามเราบ่อยๆเมื่อไหร่จะมีอันใหม่
ชุดใหม่
อะไรอย่างเงี้ย
บางทีก็ไม่รู้จะตอบยังไงบางทีคือแบบว่าคือจริงๆ ทำไว้เยอะเหมือนกันครับเพลงที่แต่ว่ายังไม่ได้ออกนะฮะคือแบบ ทำไว้แล้วก็เอาไว้ก่อน มันยังไม่ใช่มั้งอะไรเงี้ยคือแบบว่าเพลงมันคือไม่กล้าออกมาเพราะว่ายังไม่ใช่ก็คือเก็บไว้อย่างเงี้ยมีเพลงเยอะมากครับในสต็อกอะไรเงี้ยครับ อย่างชุดนี้ทำไว้ก็ประมาณสักเกือบ20เพลงครับ
โอ้โห
ทำแล้วก็คัดออก
คัดออกอันนี้ไม่เอาเก็บไว้ก่อนไม่แน่ใจนี่เก็บไว้ก่อน
แสดงว่าค่ายก็พิถีพิถันในเรื่องของการที่จะคัดเลือกเพลงเยอะขึ้นเลย
ครับแต่ตอนนี้พร้อมแล้วครับผม10เพลงเลยครับ
นี่
อัลบั้มเปิดตัวเปิดใจครับผม
ชื่ออัลบั้มนี้เลย
ชื่ออัลบั้มนี้เลยครับวางแผงกันยายนนี้ครับ
อ๋อ ต้องใช้เวลาอีกหน่อยนึงนะแต่ก็ต้องติดตามกันแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็
นิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ติดตามฟังกันในสถานีวิทยุกันไปก่อนนะฮะเพราะว่าแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากซื้อเขายังไม่วางนะฮะก็ขอกันได้ตามสถานีวิทยุนะครับ
ค่ะ แต่เขามีให้ดาวน์โหลดคุณท็อป
มีให้ดาวน์โหลด
เอาเหรอยังไงฮะ
อ่า
ก็เป็นดอกจัน888ครับผมสำหรับแล้วก็มีดอกจัน8888สำหรับ
ค่ะ
True นะครับ
อืม
อืมนะคะ
ครับนะฮะแต่
มีทั้ง AIS DTAC
AIS DTAC แล้วก็
AIS DTAC นี่ตอง
True
True หมดเลยทีเดียว
8เลยครับ
ค่ะ
นะฮะครับผมในช่วงที่ผ่านมามรสุมหนึ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตุ้มก็คือการสูญเสียคุณพ่อ อย่างกระทันหันนะครับคุณพ่อ จากไปตอนนั้นตุ้มทำอะไรอยู่ครับที่ได้ทราบข่าว
ตอนนั้นก็ทำงานชุดนี้อยู่ครับทำงานเพลงชุดนี้อยู่
อืม
คือตอนคุณพ่อป่วยผมก็ยังได้กลับไปบ้างครับ
อืม
คือกลับไปดูแล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มอัดเพลงชุดนี้ด้วยครับ
ครับ
ก็ จนพ่อเสียตอนเช้ามืด
อืม
ครับก็กลับไม่ทันครับก็ไปถึงบ้านประมาณ10 โมงครับผม
อืมคุณพ่อก็เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วครับเพราะว่า
นะครับ
เป็นโรคเหมือนแบบหัวใจล้มเหลวอะไรประมาณนี้ครับ
อืม คุณพ่อป่วยอยู่นานไหมครับ
ต้องบอกล่วงหน้าว่า ตั้งแต่ที่แรกเลยเนี่ยพ่อผมตาบอดมาเกือบ20 ปีแล้วด้วย
อืม
คือก็ไม่ค่อยได้เดินออกกำลังครับ
ค่ะ
คือจะนั่งอยู่กับที่อะไรเงี้ยคือร่างกายก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับ
ครับ
พอโรครุมเร้าคือไม่เคยป่วยมาเลยครับ
อืม
พอเป็นปุ๊บก็น็อกไปเลย
อืมครับคุณพ่อได้ฝากฝังอะไรไว้ในช่วงที่ท่านป่วยในช่วงท้ายๆไหมครับ
ก็พ่อเขาเป็นคนให้กำลังใจผมตลอดนะครับบอกว่า
อืม
มาถึงขนาดนี้ก็ดีที่สุดแล้วคือแบบว่าไม่ต้องไป ถึงไม่ต้องไปคิดว่าจะดังมากมายหรอกอะไรเงี้ยครับคือแค่นี้ก็พ่อกับแม่ก็ภูมิใจแล้วเขาพูดอย่างนี้ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นครูคนแรกของผมด้วยครับ ที่สอนเราร้องเพลงมาครับ
อืม
อืม
รู้สึกคิดถึงทุกวันครับนึกถึงทุกวัน
อืม
อืม
<laughs> ครับ
ครับแล้วพูดถึงเรื่องของคุณแม่บ้างนะครับเป็นไงบ้างครับคุณแม่ตอนนี้พอหลังจากคุณพ่อเสียไป
ก็ช่วงแรกก็ยังซึมๆอยู่ครับแต่ตอนนี้ก็ปกติแล้วครับเพราะว่ามีพี่สาวพี่ชายก็คอย
ครับ
อยู่บ้านด้วยครับก็คือเที่ยวมาคือบ้านใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อครับตุ้มผูกพันกับแม่ขนาดไหน
สำหรับผม คือตอนเด็กๆเป็นคนที่ขี้อายครับไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่แต่ว่า ตอนที่ผมได้มาเป็นนักร้องเนี่ย พอผมจากเป็นเด็กอยู่บ้านนอกคอกนาไม่ค่อยได้สวัสดีใคร
อืม
เจอไม่ค่อยได้ไปเจอใครไม่ได้หวัดดีใครแต่ว่าพอผมมาอยู่ที่เนี่ยมาเป็นนักร้องปุ๊บแล้วกลับไปบ้านทำให้ผม ไหว้แม่ เกือบทุกวันนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็กอดเรื่องกอดนี่ หอมแก้มนี่คือเรื่องปกติไปแล้วครับคือกลายเป็นคนที่กล้าแสดงออกกับแม่
อ๋อ
อืมครับ
มากขึ้น
ครั้งแรกเลยต้องถามในความรู้สึกแรกก่อนจากที่เราไม่เคยเลยนะ
อ่าใช่
ครั้งแรกที่ต้องไป
แล้วเด็กผู้ชายด้วย
เขิน
กอดแม่อย่างเงี้ย
รู้สึกเขินๆครับที่แรกเขิน
เขินเหรอ
เออ
เพราะว่าแต่แม่ก็ครั้งแรกแม่ก็น้ำตาซึมเลยนะครับเพราะว่าเราเป็น
อืม
ไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่คือ
อืม
โอเคว่ารักอยู่แล้วก็แบบ
อืม
ไม่ค่อยได้กราบเท้าไม่ค่อยได้กอดไม่ค่อยได้หอมอะไรเงี้ยครับคือผมกลับไปแต่ครั้งนี้คือก็
ค่ะ
ไหว้เสร็จก็กอดแล้วก็หอมฟัดเล่นอะไรเงี้ยคือแบบว่าแม่ก็จะดีใจแม่แบบ
อืม
แม่มีความสุข มากกว่าตอนที่ผมยังไม่ได้มาเป็นนักร้องอีกเพราะว่า
อ๋อ
ค่ะ
เราไม่เคยได้แสดง ในเรื่อง
ความรัก
ใช่ไหม
ความรักกับแม่อีก
ค่ะแล้วปีนี้ล่ะครับตุ้มตั้งใจจะมอบอะไรให้กับแม่เป็นพิเศษไหม
กัน
ปีนี้ ก็ ยังไม่ได้เตรียมอะไรมากครับเพราะว่าผมก็ยังติดงานด้วยครับก็ช่วงกลับไปก็กะจะคิดแต่แม่คงไม่หวังอะไรมากครับ
อืม
ครับผมก็คือ ได้กราบเขาอะไรเงี้ยได้ไหว้แล้วก็อาจจะพาแม่ไปทำบุญบ้างแล้วก็ไป เที่ยวที่แบบสถานที่ใกล้ๆที่ตามธรรมชาติอะไรเงี้ยครับผม
อืมนะครับนี่นะคือความรักความผูกพันนะครับที่ตลบอบอวนกันอยู่ในช่วงของเทศกาลวันแม่นะครับหลายคนก็ใช้เวลาแบบนี้นะครับได้มีโอกาสได้แสดงความรักนะครับระหว่างความเป็นแม่และลูกซึ่งกันและกันนะครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งมาพูดคุยกันกับหนึ่งในความประทับใจนะครับของนักร้องคนนี้ซึ่งวันนี้เหลือแม่เพียงคนเดียวครับน้องตุ้มจ่านกร้องขอบคุณมากๆครับตุ้ม
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้
ค่ะ
12 สิงหาคมรายการของเรายังออกอากาศตามปกตินะครับในเวลา
ค่ะ
13 นาฬิกาพรุ่งนี้พบกับสาวแย้เจติยา
และคุณแม่ค่ะ
วันนี้ลำลากันแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ